อยู่ล่างอยู่เทิง ที่บอก
สำบายดีครับพี่น้อง
ต้องแบบนี้
สวัสดีครับผม วันนี้ก็ ครบ ชั่วโมงบิน ห้าร้อย ชั่วโมง พี เอ็ม ห้าร้อย ชั่วโมงครับ ซันนี่ เอส วาย หนึ่งสามห้า ซี ช่างศูนย์ออกมา พี เอ็ม ถ่ายน้ำมันเครื่องครับของเหลว
เออ
แล้วก็ตะแกรง ติดตะแกรงกันกระจก ห้าร้อยชั่วโมงทางกำลังมีของมาบ่ครับตัวนี้
ฮะ
กำลังมีของมาบ่
นี่ครับ
ของแต่สาม ของแต่เขา
อืมของกำลังเข้า แต่ว่าตัวหลังๆมานี่เขาติดไปพร้อมให้เลย
ติดมาหอมครับ
อืม ตัวนี้ก็นำมาติดให้ที่หลังคือเก่า
เก็บเบิ้งเก็บเบิ้งจะเก็บเบิ้งกัน
<laughs>
อ๋อเก็บเบิ้ง
อย่าเบิ่งอย่าเบิ่ง
นี่
แต่ขุดสระนี่เดี๋ยวเบิ่งยากคักเด้อนี่
นี่ เดี๋ยวขานี่มันต้องออกมา
ครับ แม่นบ่
นี่หูเดียว
เขาจะมาหู้เดียวเนาะ
ผมที่หนึ่ง
เสียบเจ้าก็บ่ผ่าใส่กระจกออกก่อนเนาะติดอันนั้นไปเจ้าเซ็ตบ่ได้เด้ เจ้าเซ็ตแล้วก็เปื้อนคือเก่าแล้ววะ ในพีเอ็มห้าร้อยชั่วโมงแล้วอู้ถือว่าฮอดเร็วอยู่เด้นี่ ตั้งแต่ออกมาบ่ได้จอดจักมื้อเนาะ
สี่ร้อยหกสิบเอ็ด
สี่ร้อยหกสิบเอ็ด
ครับผม
แต่ว่าก็มาพีเอ็มให้ก่อนเลย
ครับ
ไหนๆก็สิฮอดแล้วอีก สี่ สามสิบเก้าชั่วโมง ถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวเรียบร้อย
ต้นบท
ถ่ายของเหลวเรียบร้อยครับ กองสายปิ้ง แล้วต่อไปจักชั่วโมงครับสั่งพันชั่วโมงวะ
หนึ่งพันชั่วโมงครับ
ต่อไปหนึ่งพัน ตัวเขาหนาสิพี่เอ็มหนึ่งหมื่นชั่วโมงเลยเนาะ
นะ ต้นไฟ ไอ้
รถดำ
พันสอง
จอดเบิด
มันอยู่พัน งานจะถึงสองอัน
มันสุดก่อนบ่น็อตยาวโพด
ตรงนี้ก็ต่างหากแล้ว
ใครอยู่เขาเขามีรูไว้ให้อยู่ไหม
มันเอาบ้องหูไปแล้ว ตัวนี้เรามันสิ มันซ่อนบ่ มันซ่อนบ่ตัวนี้
เดี๋ยว
อันนั้นก็สิบ่ซนบ่ช่าง
เดี๋ยวทดทดทดสอบเบิ่งกันครับ
ต้องใส่แหวนจักสองสามตัวเลยนี่ถอดเอาแหวนมื้อนี่ห้องหลายๆเลยนี่ น็อตมันยาวหน่อยหนึ่ง
เอียง
มาตามนี่เด้เสีย มาตามมันนี่เด้
เออ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
คือบ่บัดนี้
คืออยู่ คือส่งสีขาวทาอยู่
แต่ว่ามันสิเข้าข้างนอกข้างใน
ต้องลองมือ
เอาลองเบิ่งไหม
เอาอีกเอา
นี่คือบ่ถึงคือจอบ่
เออมันคือหนีกันหลาย
นี่
เออ เสียบทจะต้องหมุนทางนี้เข้ามาคือกัน
เออมันต้องตั้งขึ้นที่
แม่นบ่มันสิเลยฮู้บ่ล่ะอาจารย์
แต่ว่าเสีย
อ๋อคือบ่ซื้อหู
หึ
ใส่จะลองเอาเขามานี่เบิ่งเนี่ยมันก็บ่ตรงเลยนี่ นั่นน่ะ มันไกลเด้
เดี๋ยวเลื่อนขึ้นหูเทิงกัน
เป็นหูเทิง
หูเทิงเหมือน
แน่คันเอาขึ้นงูเทิงก็สิฮอดอีกบ่ล่ะบัดนี้ มันแม่นขาของมันบ่นี่ช่าง
มาเป็นชุดแบบนี้ครับ
โอ้มันมาเป็นชุดแบบนี้
แม่น
ไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้เขาเขาสั่งเขาสั่งเฮ็ดอยู่ไทยบ่หรือว่ามาจาก จีน
ก็ตัวนี้มันมาที่กินบ่กิน
มาจากจีนเลยบ่
ที่แม่นที่เดียว
มันคือบ่ตรงหูวะ
ผมก็บ่รู้เหมือนกัน
หรือว่าเขามาสั่งเฮ็ดในไทยบ่
อาจจะแม่นครับผมตั้งไม่ได้
เอาลองไหม
เอ้า หัวหน้าใหญ่ไปไสวะ
ไอ้ออดไปไสวะ นอนอยู่ในรถวะ
บ่ได้
ง่ายบ่มื้อนี้
ง่ายได้มาคู่สา
ใครมั่งคู่สาใส่
ง่ายหน่อยนี่ผมสาอีกเพิ่น
บ่ได้แล้วดอกมื้อนี้
เนี่ยมันสิหนีไปเที่ยวทะเลอยู่
เรียบร้อยเลยเจ้า ได้ไปได้ไปเกียหมูเด้นี่ PM ห้าร้อย ชั่วโมงพร้อมติดตะแกรงกันกระจก เหลือหยังอีกที่บ่ทันมาบัดนี้
ครบหมดแล้ว
ครบเบิดแล้ว
มาแล้วครับ
โอ้น็อตขาวนี่ใส่ห้อยตัวนี้ อืม
ว่าเป็นหยังที่บ่ได้กลับมาข้างนอก ไม่ใช่
อืม มันหน่อย
ต้องกลับมือเหรอครับ แกบอกตายมั้ย
ว้ายอยู่เป็นไงสัก
ก็มาเห็นมาเปะจังสิ
เป็นแบบใดนี่ นี่ตัวนี้มันก็ได้อยู่เดะล่ะ
งงน้ำเลยตัว
นี่ได้งงเลย
นี่ก็ห่าง
เอาละเด้อบาดนี้ศูนย์ซ่านี่เฮ็ดตะแกรงมั่งได้ฮู้ตรงน็อต
ห้อยก็จะ
หอยกันหอยกันเดี๋ยว
ห้อยก่อน โอ้ยน็อตล่างนี่มันต้องเลื่อนขึ้นมาอีกนี่
งั้น
เห็นบ่ตัวนี้แหวนมันจนว่าปิดอันนี้เนาะอันนั้นยังอยู่ต่ำมันอยู่ต่ำโพด
อีดีเป็นไห้เนาะมาใช่เนาะ
จั่งว่า
ได้ละ
เอ้ยนี่แหละ
นี่ดีอ่ะ ต้องเรียนแบบนี้
นี่เลื่อนน็อตตัวล่างขึ้นอีกน็อตเลื่อนขาทางเสียบดขึ้นอีกจักหน่อย
ขยับ
ตัวนี้ขึ้น
เข้ารวมตัวนี้ยกขึ้นขึ้นได้ไหม
อืม
มันก็แค่ที่เฮ็ดมาติดติดโอ้มียันโจกกันถูกระจกบ่ได้
จักขยันเอามือลูบทำความสะอาดบ่ได้มั้ง เออรูน็อตมันเลื่อนได้แหม โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ
เนี่ย
เออมางมๆเซาๆกันอยู่บักโดน โอ้นั่นเด้หัวหน้าใหญ่มาไสน่ะ หัวหน้าอ๊อด เออนี่ล่ะมัน อ๊อด ห่วยมันบ่มีหูตั่วนี่คน เรียบร้อย แจ๋วเลย เอาจนสร้างเหี้ยแตกคือกันเลย
แตกก็อย่าง
<laughs> ว่าแม่นเอามาผิดบ่ผิดนะว่าติ แนวใส่บ่ถูกหม้องมันเนาะโอ้ย มันสิขุดสามันสิแนมยากจักหน่อยล่ะครับบัดนี้
อืม ไปยัง น้องวันสองนึงสิพูดอยู่บ่
เออ เออ
เออ
เออ
โซนี่
เออ เบิ่งเบิ่งนี่เขาใส่ให้แล้วนี่
เบิ่งหยัง
นี่
ใส่หยัง
นั่นน่ะ
อุ้ย จะให้สร้างใส่ก่อนพอสร้างไปแล้วเดี๋ยวจานรถสิถอดออก
<laughs> เพราะว่าเราเฉพาะเราขึ้นนั่งนี่ตะแกรงนี่ก็เพียงพอแล้วล่ะนะ <laughs> ปกติเราเนี่ยหูลางเด้บัดนี้เรียบร้อยแล้วเจ้า สร้างหันหลังให้ปุ๊บ
เปลี่ยนได้บ่สร้าง
ฮะ
เปลี่ยนได้บ่
เรื่องไหนครับ
เปลี่ยนเป็นพับเท้าได้บ่
เป็น
ได้อันหนึ่งเอาอันหนึ่งเนาะเจ้านี่
เดี๋ยวนี้
ไปมาปัน ทางหนูนั่นซื้อมาฝากเนี่ยหัวมีขายนั่น
โอ้ยในเน็ตเขาอึดบ่อยากแหมแต่
บ่แหม่เจ้าคนดังนี่แหม่
โอ้ยรถคันสองล้านกล้าซื้อแหมตะแกรงพักเท่าอั่น สามพันบ่กล้าซื้อแหมงึดเติบอยู่เดะคนเนาะ
อืม ผลิตให้เดี๋ยวเราจะผลิตให้เราฟรีอ่ะ
ฮะ
เอาไม่ดูยางงามเลย
<laughs>
ใส่ไม่ดูเลย เอ๊ะถามเราไหมแขวปีมีบ่ถึงตอนนี้ เออแขวปีจังหวะจะใส่แขวปี
อ๋อเจ้าอยากได้แขวบางๆนะ
แถวแบนไหมมีบ่
แถวแบนมีครับ
เอาแบบแบนไหม
แบน
แบนคือพวกร้อยสี่สิบพวกหยังนะ
เออแถวปกตินะ
คือคนแถมมาเด้
มันเจียวแหลมเหมือนกัน
ฮะ
เจียวคือกัน
เจ้านี่บ่
จอจอดิน
อืม
อืม
แข็งตัว
เดี๋ยวผมถามให้ครับ
อันนี้อันนี้มันมันอยากเพราะมันเหียนหน่อยนึงมันสิตู้เลยไหม
แมน
ตัวนี้แถมมาน้ำรถกินนี่คือหยัง
แมนครับ
แม่นครับ
มีเปลี่ยนอะไรเนี่ยนี่ อันมากับรถเนี่ยใส่เบิดแล้วนี่อันเปลี่ยนอีกเลยเนี่ย
เบิ่งเหลี่ยมปานกระจกเนาะ
ตัวนี้มันแห้งแห้งแห้งเบิร์ดมันแห้งตู้ตู้ไปเรื่อย
เหลี่ยมปานกระจกเด้อพี่น้องเบิ่ง
มันบ่คือแขวแบนไหม แขวแบนเขาแห้งคุดมันแห้งแหลมดิ
อันนี้มันสึกน้อยเดียวมันสิใหญ่เลยมันสิตู้เลยเนาะ ไปเบิ่งหยังงานขุดต่อ สองพัน
สองสอง
คันลอก
หลายปานใด
คันลอกลอกหน้าบางๆนี่
สิบไร่
นอนบุกี้เนี่ยบ่ได้เด้ต้องตั้งบุกี้
ฮะ ขุดต่อสิบไร่
นอนบุกี้จังหน่อยนี่โดดต้องต้องต้องโหลด
ต่อยุค่าต่อสอง
ปันสกี
เขาให้ชั่วโมงละบ่
ไร่ละสองพันสอง
ไล่ละสองพันสอง
อ๋อไร่ละสองพันสอง
ชาวบ้านเฮามันฮอดบ่สองพันสองอ่ะ
ไปเราไปเราลุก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 
โอ้ย คูณอยู่บ้านสามพัน ไร่ละสามพันเลย
คุณอยู่บ้านนะ
ต่อเงี้ยกับสามพันหาเลย
โอ้ยอยู่อยู่บ้านกวดบ่ฮอดเด้
โอ้
ต่ออยู่ค่าต่อสอง
ถือว่าได้ราคา
ต่อซ้ำต่อซ้ำขานี่ไร่ละสามพันห้า
ไร่ละสองพันสอง
หรือสองเอ้ยสามพันนี่
เฮ้ยแล้วลุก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 เก็บรถมาเจ้า
มื้อเช้านี่นายหนาโทรมางปลามาอยู่สอง สามสายโทรปกติหาวันนี้
นางป้าเจ้านั่นนะ
เออ
มองเข้าไปเบิ่ง
เอาอีกคันหนึ่งดิล่ะ
ยี่ ยี่สิบกว่าไร่
เอาอีกคันหนึ่ง ไปเดี๋ยวต้องไปซีเรียสนี่รถน้ำมันนั่นโตซื้อมาโตก็ไปขับเองนะคุณ
เดี๋ยวส่งท่านไปเครื่องกัน
ส่งหยัง ก็ส่งเทละสองตัว เฮ็ดส่งไผส่งมันตัวเนาะ
อืม
เอออันนี้ก็เฮ็ดส่งของมันเองมันเฮ็ดส่งของมัน
คนสิบ่ซาติ
เฮ้ยเจ้านั่นโทรมาเจ้าไรสิบไร
เฮ็ดฟรีไปก่อน
ฮะ
หึ
สิบไร
ยิบแน่รู้เพียงเนาะขามัน
สิบไร่ บ่เป็นหยังดอกไปโลด
บ่เป็นหยังดอก
แต่มันกันง่าไม่ได้
กันสายตานำเหรอเจ้า
โอ้ยไล่
เจ้าไปนั่งนี่เพียงข้อเลยเลยออด
สิแล้ว
พี่เล่าว่าอั่น เอายางในรถใส่มาหั่นเลย
ใส่หยัง
ฟ้าเนี่ยอันออกมายางในใส่
อย่างไม่มอไซค์ไหม ใส่ขอบมัน
ขอบ
ขอบฟ้านี่บ่ นี่
เอายางในใส่จั่งใดครับ
อย่างนี้ เฮ็ดเป็นบ้ามันแหมพับ
อ๋อ
แล้วก็ ใส่สวมเข้าไปแล้วขันน็อต
อ๋อ มันกันน้ำกันกันดินกันหยัง
มันกันใส่ได้ได้หลายเติบ
อ๋อ
ถึงจะบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้หลายเติบ
อ๋อมันมีหูสองว่างอยู่
สินะ
ถอดทำความสะอาดหน่อยเด้อหัวหน้า ภาสิขันน็อตบ่ออกเด้ยามนั้น <coughs>
ได้จอดแต่ยามกินข้าว กับพีเอ็ม
อืม
กับยามนอน
เป็นรับซื้อขึ้นวันนี้ไล่แยกนี่สิขายขึ้นโรงงานนี่ ลมกุกไม้ลมยังบัวเบิ่งนี่มุนแต่ดนแล้วนี่
โอ้หามันได้ใส่
แม่นอยู่
โอ้ยมันบ่ได้ใช้ดอก
ลูกพี่
อนาคตบ่ได้ใช้เลยล่ะรถน้อยเอาไปกินเบิดแล้วแยก
จูคู่ตาบ่ได้เนาะรถแยก
ไว้นี่
บ่ตามเอาไปกินเบิดแล้ว
ไม่จริง
เออเก็บไว้หาเทื่อมันได้อุดรูอุดหยัง ขึ้นไปนั่งมาบัดนี้เหลียวเห็นบ่บัดนี้ คือ <laughs> คือไปแนมเห็นบ่บัดนี้ โอ้ยเรียบร้อยเลยออดแนมบ่เห็นแล้วเจ้า
ไฟรูปลมโชว์ไปครับขึ้นไป
ไปยังก่อน
ไฟอยู่หน้าจอครับ
ยังบ่ได้เฮ็ดมั้ง
ไฟรูปลมมันมันแปลว่าหยังซัง
เตือนแจ้งเปลี่ยนไทยน้ำมันครับผม
ยังบ่ทันได้ฮอดอยู่
ยังกันทาตามมันขึ้นตามล้างเรามาลบให้
ครับ
ทุกอย่าง
มันกำลังสี่ร้อย สี่สิบหก
แต่ตอนนั้นข้อยก็ได้ลบ
สี่สิบเท่าไหร่นี่ล่ะ
ติดติดติดครับได้ครับผม
เอาเห็นบ่
ติดเครื่องเลย
ตอนห้าสิบชั่วโมงเห็นบ่เราเฮ็ด ช่วงปีใหม่
เหลี่ยมแท้
เราลบเอา
ฮะ เหลี่ยมแท้
แน่
สี่ร้อยหกสิบสี่
ครับผมติดเครื่องเลยครับ
แหมบัด
<laughs> แนมเห็นบ่บัดนี้ <laughs>
ไล่ตาเลยวะ
เจ้าลองขึ้นนั่งมึงจะแนมมามัน
จกสายแห้งแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
จกขานี่เรียบร้อย
จกสายลึกๆนี่ตายแน่แท้
เฉพาะลอกหน้านี่เจ้าก็แนมยากแล้วออด
เสียงเปลี่ยนเหรอ เป็นแหลกดังขึ้นเออ
บ่หันมาแก๊กๆๆๆแล้วน้ำมันเครื่องบ่ทันขึ้นเด้
แต่ว่าตามที่เปลี่ยนมา ไอ้มีของเราสะอาดกว่าหมู่ซุมนั้นดำว่าซั้น
เอ้ามันคือดำ
ของโซล่า บ่รู้อะ
มันเป็นกับน้ำมันเราใช้บ่
แม่น
และอีกอย่างหนึ่งบางคนเขาขวมถังแหม ฝุ่นมันตกลงหลายอะ อันนี้เราใช้ดูดเอาจากในถังเนาะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูครับ ว่ามันสิบังบ่ ฮะ กะ ไม่ถือว่าบังนะครับ <laughs> สำหรับข่อยถ้าสำหรับไอ้ออดก็สิบังหน่อยนึง อืมเอาลงก่อน สร้างเพิ่นใส่ให้ยืดอาร์มให้ครับให้หมอบให้เพิ่นจะได้ถ่ายรูปส่งงานเพิ่นเรียบร้อยครับสำหรับการ พี เอ็ม ห้าร้อย ชั่วโมงครั้งนี้นะครับ
ยัง
อ๋อโอเคครับผมก็เสร็จสิ้นภารกิจการ พี เอ็ม ห้าร้อย ชั่วโมงครั้งนี้พร้อมติดตั้งตะแกรงกันกระจกนะครับ เรียบร้อยลุยงานต่อครับพี่น้อง <laughs> อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ